แชร์ก็แชร์ลง
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับวิธีการใส่แม็กแม็กเทพแบบไม่เป็นรอยนะโดยช่างตี
ตีติ๊งต้อง
กับยางนิโตะ นะครับปกติแม็กเนี่ยมันจะมีกาบอยู่สองด้านนะครับ ด้านที่ลึกสุดนะครับแล้วก็ตื้นสุดก็ จะไว้ด้านบนนะครับนะก้านเตี้ยนะครับ นะแล้วก็ไม่ลึกจะไว้ด้านล่างนะช่างตี นะครับวิธีการสลับหน้ายาง นี่เดี๋ยวดูช่างตีนะครับเอา เทียนไขนะครับเอาเนยทาก่อนนะครับเพื่อให้มันลื่น นะถ้าเป็นน้ำมันเป็นอะไรเงี้ยมันจะบวมนะโอกาสบวมมันจะมี นะครับนะใช่ไหมช่างตีวัดเมาส์เรียบร้อย นี่ลองมาดูครับนะหน้าแรกก็ไม่ยากนะครับง่ายๆหน้า A นะครับเดี๋ยวดูหน้า B นะครับ
นั่นน่ารอ
อืม ช่างตีบอกหน้ารอด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยว เนี่ยครับ ก็จะกดให้กาดมาลงร่องให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ยางมัน ยืดหดตัว เพราะว่าก้านยกพวกนี้จะใส่ยากเห็นไหมครับเนี่ยถ้าตั้งเมาส์ไม่ดีก็จะกิน พอจะกินก็จะเสียของพอจะเสียของก็จะถูกหักเงินเดือนนะครับ นะ แต่ช่างตีบอกนี้สบายอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ผ่านด้วยดีหนึ่งวง เนี่ยเรามาดูวันวงที่สอง นะสังเกตว่าเราต้องจับในนะครับนะเอาจับนอกนะครับถ้าจับในปุ๊บเนี่ยโอกาสท้องแม็กมันจะเป็นรอยนะครับ เนี่ยเราจับในแม็ก ตัวนี้ก็เป็นเลนโซ่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ขอบยี่สิบสวยๆนะครับ Black Black อะไรเนี่ย Black Angel นะครับนะ ทาเนยเรียบร้อยนะครับทาเหมือนโรตีเลยเหมือนทอดโรตีอ่ะ
บางจ๋า
บังจ๋า วันนี้บังไม่ได้ขายโรตีบังมาใส่ล้อให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ บบเรียบร้อยครับผมนะเราก็ตั้งเมาส์ไว้รองรับนะก็ห่างนิดหน่อยนะครับห่างนิดหน่อย อ่าใส่จุ๊บก่อนนะครับ เบิบเรียบร้อยครับหน้า B หน้า A เรียบร้อยแล้วเหลือหน้า B ครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมวงที่สอง นะเติมลมก็ปกติอันนี้ไม่ต้องระเบิดครับเพราะว่าแม็กไม่กว้างมาก นะสวัสดีครับ